กังวลนะครับเนาะเขาก็มีรถแทรกเตอร์อยู่ครับผมก็ใส่ผานตัดนะครับเนาะอาญาครับผมเข้ามาดูแลตรงนั้นแทนนะครับเนาะเขาจะใส่คนดูแลตั้งแต่บริเวณโคน ทุเรียนครับผมแทรกเข้ามานะบอกว่าเจ้าจะได้กินอยู่บนทุเรียนจังสันจังสีนะครับเนาะก็หลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราไม่ลงมือทำแล้วมันจะสำเร็จได้อย่างไรครับผมการลงมือทำเท่านั้นที่จะพบกับความสำเร็จนะครับเนาะพืชที่ต้องการความสะอาดบนบริเวณโคนนะครับเนาะเพิ่นต้องการแสงอาทิตย์ครับเพื่อที่จะไป ดูแลระบบนิเวศรากของเพิ่นครับผมปล่อยไว้ตรงนี้นะครับเนาะผมหลายงานนะครับเนาะกับบางทั้งสวนยางนะครับเนาะเรายกโคกครับผมยกโคกให้ทุเรียนครับเพื่อต้องเพื่อดูแลระบบน้ำต่อไปในอนาคตครับผมก็เลยต้องการยกโคกครับเวลาเราลดหรืองดน้ำหากเราลงมือทำความสำเร็จย่อมมีครับผมเฮาก็เป็นกำลังแรงใจให้เจ้าของแบบนี้แหละครับผมเฮาจะบดคอครับผมเฮาจะบนเหนื่อยนะครับกับเสียง ต่างๆนะครับเนาะที่ผมเพื่อที่จะทำความสะอาดโคนบริเวณโคนทุเรียนนะครับทุเรียนต้นนี้ก็น่าจะสองปีแล้วล่ะครับผมนะครับอาจจะพอถึงอยู่ประมาณเดือนนึงนี่แหละครับผมแต่ว่าก็ ตอนนี้ครับมีต้นตกชุกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับเนาะก็ได้ระดับหนึ่งครับผมก็เข้ามาตัดหญ้าออกจากโคนทุเรียนนะครับเพราะว่าโคนทุเรียนจะหญ้าคุ้มหลายบ่ได้ครับทุเรียนเป็นกระทั่งสวนทุเรียนครับก็ดูแลควบคู่กันไปนะครับทั้งสวนทุเรียนก็จะประมาณสามสิบ กับเกือบเกือบสี่สิบไร่ครับผมก็ดูแลอยู่คนเดียวครับผมพืชที่ต้องการความสะอาดบนบริเวณโคนนะครับน้องเพิ่นต้องการแสงอาทิตย์ครับเพื่อที่จะไป ดูแลระบบนิเวศรากของเพิ่นครับผมนี่ก็บ่ได้โยกโคกย่างจักยางครับปลูกพื้นที่เรียบๆนี่แหละครับผมแต่พื้นที่จะเอียงนิดๆครับผมกับการกักขังของน้ำก็บ่บ่บ่กักขังหลายครับผมก็กำลังใจให้กันนะครับเนาะตรงนี้กับทุเรียนอยู่ที่ในเขตพื้นที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผม กระทั่งสวนทุเรียนครับก็ดูแลควบคู่กันไปนะครับทั้งสวนทุเรียนก็จะประมาณสามสิบ กับเกือบเกือบสี่สิบไร่ครับผมก็ดูแลอยู่คนเดียวครับผมผมเพื่อที่จะทำความสะอาดโคนบริเวณโคนทุเรียนนะครับทุเรียนต้นนี้ก็น่าจะสองปีแล้วล่ะครับผมนะครับอาจจะพอถึงอยู่ประมาณเดือนนึงนี่แหละครับผมแต่ว่าก็ ตอนนี้ครับมีต้นไปครับผมก็ด้วยที่การดูแลตรงนี้ไปเรื่อยๆครับผมก็มาเบิ่งว่าหญ้ามันขึ้นหลายครับต้องรีบเข้ามาดูแลนะครับเนาะเพื่อที่จะฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับเนาะครับเนาะช่วยกำลังใจให้กันนะครับเนาะตรงนี้ก็ทุเรียนอยู่ที่ในเขตพื้นที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผม บริเวณนี้นะครับเนาะก็ค่อยๆ ดูแลไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวกะใหญ่นะครับ ครับวันนี้ก็เข้ามาตัดหญ้าครับผมบริเวณโคนทุเรียนเหมือนเดิมครับผมค่ะเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับเนาะก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับผมหลังจากฝนไปครับผมก็ด้วยที่การดูแลตรงนี้ไปเรื่อยๆครับผมก็มาเบิ่งว่า หญ้ามันขึ้นหลายครับต้องรีบเข้ามาดูแลนะครับเนาะเพื่อที่จะฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับเนาะครับเนาะบริเวณนี้นะครับเนาะก็ค่อยๆดูแลไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวกะใหญ่นะครับกำลังใจให้กันนะครับเนาะตรงนี้กับทุเรียนอยู่ที่ในเขตพื้นที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผม เฮาคิดแค่นี้ครับผมมันก็จะสามารถที่จะไปต่อได้ครับทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ตรงนี้ทุเรียนเล็กนะครับแล้วทุเรียนใหญ่ก็เป็นหมากเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมแล้วก็เป็นถือว่าโอเคอยู่ครับก็มีการทดลองหลายๆอย่างนะครับเนาะว่าจะยกโคกหรือบ่ยกนะครับเนาะต่างๆนะครับเนาะเพื่อที่จะให้ทุเรียนเพิ่งงดน้ำป่าเฮายกโคกไว้ <coughs> มันก็ดีครับเนาะหากเราลงมือทำความสำเร็จย่อมมีครับผมเฮาก็เป็นกำลังแรงใจให้เจ้าของแบบนี้แหละครับผมเฮาจะบดคอครับผมเฮาจะบนเหนื่อยนะครับเนาะกับเสียงอ่าต่างๆนะครับเนาะที่กังวลนะครับเนาะเฮาก็มีรถแทรกเตอร์อยู่ครับผมก็ใส่ผานตัดนะครับเนาะอาญาครับผมเข้ามาดูแลตรงนั้นแทนนะครับเนาะเฮาจะใส่คนดูแลตั้งแต่บริเวณโคนทุเรียนครับผมบดไปครับผมก็ด้วยที่การดูแลตรงนี้ไปเรื่อยๆครับผมก็มาเบิ่งว่าอ่าหญ้ามันขึ้นหลายครับต้องรีบเข้ามาดูแลนะครับเนาะเพื่อที่จะอ่าฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับเนาะครับเนาะหรือฝนตกชุกมากเกินไปนะครับเนาะระบบรากของเพิ่นก็จะเกิดเชื้อราต่างๆนะครับจะเทศให้เป็นรากอ่าระบบเงาเน่าคอดินครับผมตรงนี้นะครับต้องเขียวเขียวรีบรีบออกกระทั่งสวนทุเรียนครับก็ดูแลควบคู่กันไปนะครับทั้งสวนทุเรียนก็จะประมาณสามสิบ กับเกือบเกือบสี่สิบไร่ครับผมก็ดูแลอยู่คนเดียวครับผมกระทั่งสวนทุเรียนครับก็ดูแลควบคู่กันไปนะครับทั้งสวนทุเรียนก็จะประมาณสามสิบ กับเกือบเกือบสี่สิบไร่ครับผมก็ดูแลอยู่คนเดียวครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะตรงนี้กับทุเรียนอยู่ที่ในเขตพื้นที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผม เฮาคิดแค่นี้ครับผมมันก็จะสามารถที่จะไปต่อได้ครับทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ตรงนี้ทุเรียนเล็กนะครับแล้วทุเรียนใหญ่ก็เป็นหมากเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะตรงนี้กับทุเรียนอยู่ที่ในเขตพื้นที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผม ยกโคกครับผมยกโคกให้ทุเรียนครับเพื่อต้องเพื่อดูแลระบบน้ำต่อไปในอนาคตครับผมก็เลยต้องการยกโคกครับเวลาเราลดหรืองดน้ำผมมันจะดูแลง่ายครับผมกับพื้นที่ที่ราบๆเราจะดูแลยากน้อยนึงครับผมแต่ก็บ่เป็นอย่างครับผมตัวนี้ครับค่อยๆเฮ็ดไปครับผมอ่าเห็นบ่ครับผม ถ้าเฮาปล่อยไว้ตกชุกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับเนาะก็ได้ระดับหนึ่งครับผมก็เข้ามาตัดหญ้าออกจากโคนทุเรียนนะครับเพราะว่าโคนทุเรียนจะหญ้าคุ้มหลายบ่ได้ครับทุเรียนเป็นอันนี้กับยกนะครับเนาะส่วนต่อไปนี่ครับในแปลงทุเรียนเล็กแปลงนี้ก็ประมาณปีสิบเดือนนะครับหรือสิบเอ็ดเดือนประมาณนี้ครับผมก็มีทั้งต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับเนาะก็แตกต่างกันบริเวณนี้นะครับเนาะก็ค่อยๆอ่าดูแลไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็ใหญ่นะครับกระทั่งสวนทุเรียนครับก็ดูแลควบคู่กันไปนะครับทั้งสวนทุเรียนก็จะประมาณสามสิบ กับเกือบเกือบสี่สิบไร่ครับผมก็ดูแลอยู่คนเดียวครับผมตกชุกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับเนาะก็ได้ระดับหนึ่งครับผมก็เข้ามาตัดหญ้าออกจากโคนทุเรียนนะครับเพราะว่าโคนทุเรียนจะหญ้าคุ้มหลายบ่ได้ครับทุเรียนเป็นผมจะไม่ได้ออกเยอะหรือออกมากออกไม่เท่าไหร่นะครับต้องออกบริเวณโคนหรือที่เรายกโคกไว้เพียงแค่นั้นครับผมส่วนข้างล่างนะครับเนาะอาจจะหกแน่หน่อยนึงนะครับเนาะบ่ต้องไปวิตกผมมันจะดูแลง่ายครับผมกับพื้นที่ที่ราบๆเราจะดูแลยากน้อยนึงครับผมแต่ก็บ่เป็นหยังครับผมตัวนี้ครับค่อยๆเฮ็ดไปครับผมอ่าเห็นบ่ครับผม ถ้าเฮาปล่อยไว้ผมมันจะดูแลง่ายครับผมกับพื้นที่ที่ราบๆเราจะดูแลยากน้อยนึงครับผมแต่ก็บ่เป็นหยังครับผมตัวนี้ครับค่อยๆเฮ็ดไปครับผมอ่าเห็นบ่ครับผม ถ้าเฮาปล่อยไว้พืชที่ต้องการความสะอาดบนบริเวณโคนนะครับน้องเพิ่นต้องการแสงอาทิตย์ครับเพื่อที่จะไปอ่า ดูแลระบบนิเวศรากของเพิ่นครับผมต่างๆนะครับเนาะเพื่อที่จะให้ทุเรียนเพิ่นงดน้ำป่าเฮายกโคกไว้ <coughs> มันก็ดีครับ ครับวันนี้ก็เข้ามาตัดหญ้าครับผมบริเวณโคนทุเรียนเหมือนเดิมครับผมค่ะเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับเนาะก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับผมหลังจากฝนเฮาคิดแค่นี้ครับผมมันก็จะสามารถที่จะไปต่อได้ครับทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ตรงนี้ทุเรียนเล็กนะครับแล้วทุเรียนใหญ่ก็เป็นหมากเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมแล้วก็เป็นถือว่าโอเคอยู่ครับก็มีการทดลองหลายๆอย่างนะครับเนาะว่าจะยกโคกหรือบ่ยกนะครับเนาะตกชุกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับเนาะก็ได้ระดับหนึ่งครับผมก็เข้ามาตัดหญ้าออกจากโคนทุเรียนนะครับเนาะเพราะว่าโคนทุเรียนจะหญ้าคุ้มหลายบ่ได้ครับทุเรียนเป็นกระทั่งสวนทุเรียนครับก็ดูแลควบคู่กันไปนะครับทั้งสวนทุเรียนก็จะประมาณสามสิบ กับเกือบเกือบสี่สิบไร่ครับผมก็ดูแลอยู่คนเดียวครับผมตัวนี้ก็บ่ได้โยกโคกย่างจักยางครับปลูกพื้นที่เรียบๆนี่แหละครับผมแต่พื้นที่จะเอียงนิดๆครับผมก็การกักขังของน้ำก็บ่บ่บ่กักขังหลายครับผมก็หรือฝนตกชุกมากเกินไปครับเนาะระบบรากของเพิ่นก็จะเกิดเชื้อราต่างๆนะครับจะเทศให้เป็นรากระบบเงาเน่าคอดินครับผมตัวนี้นะก็ต้องเขียวๆรีบๆออกเนาะหากเราลงมือทำความสำเร็จย่อมมีครับผมเฮาก็เป็นกำลังแรงใจให้เจ้าของแบบนี้แหละครับผมเฮาจะบ่ท้อครับผมเฮาจะบ่เหนื่อยนะครับกับเสียง ต่างๆนะครับเนาะที่การเฮาคิดแค่นี้ครับผมมันก็จะสามารถที่จะไปต่อได้ครับทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนใหญ่ตรงนี้ทุเรียนเล็กนะครับแล้วทุเรียนใหญ่ก็เป็นหมากเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการรับชมแล้วก็เป็นกระทั่งสวนทุเรียนครับก็ดูแลควบคู่กันไปนะครับทั้งสวนทุเรียนก็จะประมาณสามสิบ กับเกือบเกือบสี่สิบไร่ครับผมก็ดูแลอยู่คนเดียวครับผมหากเราลงมือทำความสำเร็จย่อมมีครับผมเฮาก็เป็นกำลังแรงใจให้เจ้าของแบบนี้แหละครับผมเฮาจะบ่ท้อครับผมเฮาจะบ่เหนื่อยนะครับกับเสียง ต่างๆนะครับเนาะที่การพืชที่ต้องการความสะอาดบนบริเวณโคนนะครับน้องเพิ่นต้องการแสงอาทิตย์ครับเพื่อที่จะไป ดูแลระบบนิเวศรากของเพิ่นครับผมเพื่อที่จะให้ปรุงอาหารยังได้ดีครับผมถ้ารากมันแปดนะครับน้องบริเวณโคนมันเตียนดีนะครับน้องก็ต้นมันก็จะสมบูรณ์ดีครับผมเฮาก็เฮ็ดให้เฮาก็นี้นะครับน้องก็เลยอ่าก็เลยบ่ทันก็มื้อนี้ก็ได้เวลานะครับน้องก็เข้ามาเห็นแดดมีหน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากฝนตกมาหลายมื้อครับผมก็เลยเข้ามาครับผมไปครับผมก็ด้วยที่การดูแลตรงนี้ไปเรื่อยๆครับผมก็มาเบิ่งว่าอ่าหญ้ามันขึ้นหลายครับต้องรีบเข้ามาดูแลนะครับเนาะเพื่อที่จะอ่าฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับเนาะครับเนาะส่งกำลังใจให้กันนะครับเนาะตรงนี้กับทุเรียนอยู่ที่ในเขตพื้นที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับผมขอบคุณครับผมสำหรับการรับชมครับผม เนาะหากเราลงมือทำความสำเร็จย่อมมีครับผมเฮาก็เป็นกำลังแรงใจให้เจ้าของแบบนี้แหละครับผมเฮาจะบดคอครับผมเฮาจะบนเหนื่อยนะครับกับเสียงอ่าต่างๆนะครับเนาะที่การยกโคกครับผมยกโคกให้ทุเรียนครับเพื่อต้องเพื่อดูแลระบบน้ำต่อไปในอนาคตครับผมก็เลยต้องการยกโคกครับเวลาเราลดหรืองดน้ำกังวลนะครับเนาะเฮาก็มีรถแทรกเตอร์อยู่ครับผมก็ใส่ผานตัดนะครับเนาะอาญาครับผมเข้ามาดูแลตรงนั้นแทนนะครับเนาะเฮาจะใส่คนดูแลตั้งแต่บริเวณโคน ทุเรียนครับผมบนต่างๆนะครับเนาะเพื่อที่จะให้ทุเรียนเพิ่งงดน้ำป่าเฮายกโคกไว้ <coughs> มันก็ดีครับผมยกโคกครับผมยกโคกให้ทุเรียนครับเพื่อต้องเพื่อดูแลระบบน้ำต่อไปในอนาคตครับผมก็เลยต้องการยกโคกครับเวลาเราลดหรืองดน้ำพืชที่ต้องการความสะอาดบนบริเวณ